ก็เป็นสถานการณ์น้ำนะคะที่ตอนนี้ไหลลงมาในส่วนของพื้นที่ภาคกลางซึ่งทางเขื่อนเจ้าพระยาก็มีการลดระดับของการปล่อยน้ำเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าลงมามากเนี่ยท้ายน้ำก็จะเกิดปัญหาเห็นบอกว่าตอนนี้จะมีการพร่องน้ำไปทางฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อเป็นการทอนน้ำแต่บอกว่าหลายพื้นที่ที่เป็นลุ่มต่ำเดิมอยู่แล้วที่เป็นพื้นที่รับน้ำเนี่ยก็บอกว่าก็รับแทบเต็มแต่ว่าในโซนของสิงห์บุรีอ่างทองเนี่ยก็มีบางเส้นที่ยังคงสามารถที่จะบริหารจัดการน้ำเพื่อที่จะไปรอพักน้ำในการระบายออกได้ในส่วนของปราจีนบุรีพื้นที่ภาคตะวันออกก็เช่นเดียวกันนะคะท่านผู้ว่าก็ลงพื้นที่ไปติดตามถึงสถานการณ์น้ำที่ล้นตลิ่งที่ชุมชนตลาดเก่ากบินทร์บุรีโดยท่านก็ย้ำนะคะว่าให้ทุกหน่วยงานเร่งเฝ้าระวังและเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำ
ค่ะ ปัญหาค่ะ อืม ค่ะ
ที่บริเวณต้นแม่น้ำปราจีนบุรีอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนายวีรพันธ์ดีอ่อนผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำพร้อมตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจประชาชนชุมชนตลาดเก่ากบินทร์บุรีที่ได้รับผลกระทบน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ผู้ว่าราชการจังหวัดได้สอบถามถึงความเป็นอยู่ความเดือดร้อนและรับฟังปัญหาที่ประชาชนกำลังเผชิญอยู่รวมไปถึงข้อเสนอแนะในเรื่องของความช่วยเหลือเพื่อนำไปประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมเน้นย้ำให้ทุกฝ่ายเร่งดำเนินมาตรการเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมหากว่าระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ให้กำลังใจกับประชาชนในพื้นที่แล้วก็ยืนยันนะคะว่าทางจังหวัดจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดรวมทั้งประสานความร่วมมือจากทุกหน่วยงานเพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างเร่งด่วนและต่อเนื่อง
ในส่วนของการให้ความช่วยเหลือนะครับทางเทศบาลกบิน ทางอำเภอกบินบุรีรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือนะครับและให้การช่วยเหลือไปบางส่วนนะครับในเบื้องต้นสำหรับการที่จะให้ความช่วยเหลือต่อไปเราเราก็จะ ช่วยกันสนับสนุนให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนไม่ว่าในเรื่องของการสัญจรนะครับไป ทำงานในช่วงการทำงานรวมทั้งในเรื่องของการดูแลอยู่ยาดูแลผู้ป่วยดูแลผู้ด้อยโอกาสผู้พิการนะครับซึ่งต้องถือว่าเป็น กลุ่มเปราะบางที่จะต้องดูแลเป็นลำดับต้นๆสำหรับพี่น้องประชาชน ที่สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้นะครับเราก็มาพูดคุยนะครับให้กำลังใจในการที่จะต่อสู้กับภัยธรรมชาติ นะครับจะได้ดำรงชีวิตอยู่อย่างเป็นปกติสุขในเร็ววันครับ